สวัสดีครับผม กับวันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2565 วันนี้เป็นคิวเป็นเวรของสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะครับผมแห่งบ้าน a&t ลาบราดอร์ จากคลิปแรกที่ผมเกริ่นไว้ผมว่าจะไปทำที่สวนมะขามไม่ได้ไปครับผม <laughs> มีเหตุมีเรื่องที่จำเป็นที่ไม่ได้ไปก็เลยผมถ่ายเอาแถวบ้านผมละกันให้กับ บรรดา พ่อแม่พี่น้องที่เขาได้จับจองเจ้าของของเขาคนใหม่เนี่ยแหละครับผม ถ่ายให้เขาดูอีกรอบหนึ่ง หลังจากวันนี้ไปก็อีกสักวันน่าจะประมาณวันจันทร์เริ่มทยอยส่งเลยครับผมเพราะว่าสุนัขชุดนี้ อายุพร้อมส่งวัคซีนทำเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ผมมาถ่ายถนนแถวบ้านผมนะครับผมบ้านผมก็จะเป็นโรงไก่อย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวผมจะให้แฟนผม อุ้มออกมาดูวันนี้จะเป็นการลงพื้น ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่พื้นดินเป็นพื้นถนนละกันหลังจากผมทำวัคซีนเรียบร้อยแล้ว วันแรกแล้วก็ครั้งแรกของเขา เพราะว่าสุนัขเขาแข็งแรงมากแล้วครับผมเพราะผมได้ทำวัคซีนแล้วนะ ก็คืออย่างที่ผมเกริ่นไปว่า วันจันทร์นี้เริ่มทยอยจัดส่งแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันโตเร็วมากเลยชุดนี้โตเร็วมาก จนแบบว่าเต็มกรงอะครับผม เต็มกรงที่ผมเลี้ยงเลย เริ่มที่จะทยอยจัดส่งวันจันทร์นี้เป็นต้นไปครับผมก็เลยมาเรียนให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้จับจองสุนัขบ้าน a&t ลาบราดอร์เข้ามา แล้วก็เกริ่นไว้อีกนิดนึงคือว่าสุนัขชุดนี้ทั้งหมด ได้ถูกมีบ้านหมดแล้วครับผมทุกตัวโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มมาดูตัวแรกเลย พร้อมแล้วมาเลยยังไม่ได้กินข้าวนะครับผมสุนัขยังไม่ได้กินข้าววันนี้ผมก็อยู่กับบ้านนะเนาะผมก็ช่วยเขาอาบน้ำเช็ดตัวแล้วก็นอน เดี๋ยวเราดูก่อนลงพื้นตัวนี้ลงพื้นตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
หมีบราวน์
หมีบาวดูหน้าก่อนเลยหมาหรือหมีครับผม
นมมหาสารคาม
ดูแข้งเขาเรียวๆเลยครับผมหนุ่มมหาสารคาม นี่เลยอย่าปล่อยลงคอนกรีตวันนี้ไม่ได้ไปสวนมะขามครับตัวแรกวันแรก หนึ่งตัวผ่านไปหมีบราวน์เพศผู้เพศเมีย
อ่ะโอ้ไงแล้วดู
ผู้อ่ะ มาสังเกตเอาไว้นี่ครับผมหล่อไม่หล่อดูเองแล้วกันครับผมสุนัขที่นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกตัวครับผม นี่หวัดดีหน่อยหมีบราวน์เห็นไหมครับ นี่เลยเดี๋ยวลงจะงงงงหน่อยเริ่มแล้วเดี๋ยวเขาชินปุ๊บเขาก็จะวิ่งแล้วครับผม ให้ดูก่อนอันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ ถ้ากินข้าวแล้วตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปผมถ่ายให้ดูแบบละเอียดแบบนี้เลยทุกสิ่งทุกอย่างคือมันต้องโปร่งใสครับผม ตัวนี้ชื่ออะไร
ช็อกโก้
ช็อกโก้
บ่าวลำพูนนี่เอง
บ่าวลำพูนนี่เองเล่นไปกี่บ้องครับพี่กำลังตื่นนี่เลยช็อกโก้
บ่าวลำพูนจะไปคุณยายจะมารับวันพฤหัสนี้
นี่ดูหน้า ดูหน้าดูหน้าเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะมารับวันพฤหัสนี้ครับผม โอเคนะครับอ้าวลงพื้นเลยขี้เลย นี่เห็นขี้นะครับผมถ่ายดูนี่ครับผมคือสมบูรณ์นะครับ ดูสดทรง นี่ครับผมนี่เลย ตัวที่สองนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายโดยรวมๆอีกทีนึง ไล่ๆมาดู ท้องจะแฟบนิดนึงนะเพราะยังไม่ได้ทานข้าว เดี๋ยวถ้าทานข้าวแล้วลองว่าเต็มเต็มตัวใหญ่ครับผมชุดนี้คือตัวใหญ่ตัวใหญ่เร็วมากเลย ใหญ่เร็วมาก นี่เลยตัวแรกไป สารมหาสารคามนะครับ ตัวนู้นใช่ไหม ไอตัวนี้คือบ่าวลำพูนนี่เอง ดูก้นเขาครับผม เห็นไหมครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลย ครับผม อย่างที่บอกไว้หลายๆคลิปคือว่าเราเลี้ยงจากความรักครับผม เริ่มต้นจากความรักทุกวันนี้ก็ยังรักเหมือนเดิมอ้าว
ไอตัวนี้ชื่อเลโอ
อ้าว
เลโอระยอง
ละเอเลโอระยอง
เออเจ้าของสวนทุเรียนนะจ๊ะ
ใครเมาวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไล่ใหม่เลย ไอตัวนี้ตัวอะไร
อะไรจะ มีบราวน์นี่มีแบบพอดี
อันนี้หมีบาว
ปอกคอมันกัดขาดไง
อ๋อเพราะว่าเขาซนมากด้วยครับ ขอโทษแล้วก็ขอประทานอภัยนิดนึงก็คือว่า
มันกัดปอกคอขาด
มันกัดปอกคอกันขาดมันซนมากอันนี้หมีบาวเหรอ
มีบราวน์นี่มหาสารคาม
โอ้โห มหาสารคามดูหน้าดูปากดูปากนี่ไหมอย่างที่โทษนะครับ นี่เขาเรียกว่าลิปปากเหมือนไหมโค้งไหม
รีบปาก
ห้อยๆเลยสวัสดีจ้า เอาลงเลยหมีบาว
เออ อันนี้
เอาไล่ใหม่ไล่ใหม่
มีบาว
<laughs> โทษทีนะครับผม
อันนี้เลโอเลโอ
คนเลี้ยงยังจำผิดเลยเพราะว่าเขากัดไอ้นี่กันนี่ใครนะ
บอก เลโอ
เลโอ
อันนี้บ่าวระยองบ่าวระยอง
อยากเป็นลีโอ บ่าวระยองนะครับเอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที เอาแม่นๆหน่อย
อันนี้แม่นแม่นละนั่นน่ะแอะแอะมาเด้อ
เพราะว่าสุนัขมันเป็นสีเดียวกันหมดเลยไง
ช็อกโก้ช็อกโก้มานี่มา
สีเดียวกันหมดเอาช็อกโก้อีกทีนึง
ช็อกโก้มานี่มาลงมา
ช็อกโก้
เดี๋ยวระวังเหยียบ
ช็อกโก้อีกทีนะครับ
โก้นี่มา
ช็อกโก้ช็อกโก้แล้วก็ดูอ่ะ
ช็อกโก้นี่บ่าวลำพูน
บล็อกเดียว บ่าวลำพูนนี่เองบล็อกเดียวกันหมดแล้วผม ครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ สาม นี่เลยนี่เลย ลงคอนกรีตพื้นคอนกรีตครั้งแรกนะครับผมลงมาปุ๊บก็ขี้เลย นี่เลย เดี๋ยวให้ดูเต็มเต็ม ก่อนส่งแล้วครับผมก็เลยก็จ้องแจ้งพ่อแม่เขาบางคนเขาตื่นเต้นอย่างกับแบบว่าเฮ้ย มีเขาตื่นเต้นทุกคนนะครับว่าคนที่เขารักสุนัขนะเหมือนกับผมเนี่ยผมเข้าใจดีเลยว่าเฮ้ยความรัก ที่เรามีให้สุนัขเนี่ย มันประมาณไหน เพราะสุนัขพวกเนี่ยเขาซื่อสัตย์นะครับผม ก็คือว่า เขาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเขาไม่มีอะไรมากมายอะครับผมเขารักใครใครเป็นเจ้าของเขาเขาก็รักเลยแล้วเขาฉลาดครับผม นี่เลย เริ่มมากัดแข้ง เริ่มมากัดแข้งแล้วนี่ใคร
ฮาร์เปอร์ฮาร์
ฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์
เปอร์สาวชุมพร
อันนี้ตัวเมียนะครับสวัสดีจ้า
สาวชุมพร
ดูปอก่อน สวัสดีจ้าสาวชุมพรนะจ๊ะ
จะไปวันศุกร์นี้ละ
จะไปวันศุกร์แล้วขึ้นเครื่องเลยใช่ไหม
ขึ้นเครื่องไปลง
ฮาร์เปอร์
ฮาร์เปอร์
ฮาร์เปอร์ตัวนี้ขึ้นเครื่องนะครับ นี่ ตัวอย่างกับหมีอะไรตัวใหญ่ครับผมชุดนี้ใหญ่เร็วจริงๆเลย นี่เลยเพราะว่าแฟนผมเขาจะเป็นคนเลี้ยงนะผมก็ไป ซ่อมรถแต่ช่วงนี้ผมไปไม่ได้ไปซ่อมรถนะครับผม มันติดภารกิจหน่อยก็เลยไม่ได้ไปครับผมก็เลยมาช่วยแฟนผม อยู่ที่บ้านเนี่ยครับผมแล้วก็ดูไก่ เพิ่งจะมาดูไก่บ้างเนี่ยก็มีลูกค้าทักมา จะดูไก่ เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องไปจับถ่ายให้เขาดูนะครับผม ส่วนรถก็ซ่อมเหมือนเดิมแล้วครับผมมันเป็นอันดับแรกที่ผมต้องไปทำเพราะว่างานมันเยอะมาก ลูกค้าก็เยอะครับผมก็เข้าใจแล้วเกรงใจเหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าผมก็อยู่อย่างเงี้ยครับผมก็อยู่กับแฟนผมแล้วก็ตอนนี้ผู้ช่วยผมอีกคนคือลูกสาวผมเขาไม่อยู่เขากลับไป
ปิดเทอม
อยู่ปิดเทอมอยู่กับย่าเขาอย่างเงี้ยครับผม
ยาย
ยายเขาครับผมก็เลยก็อยู่กับแฟนผมสองคนเงี้ย
อันนี้เบลี
เบลลี่โอ้ชื่อเหมือนไอ้นี่เลยนางสาวอินเดียเลยผู้ตัวเมียตัวเมียคู่ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมียเบลี
เมียเบลีหูย
สาวเสริงสางโคราช
นี่เสริงสาง
โคราช
โคราชนะจ๊ะ
เบรีนะจ๊ะ เบลีเบลีโอ้ยหนัก
เนี่ยแฟนผมเขาจะเป็นคนเลี้ยงนะครับ ผมก็คนดูแลคนกำกับเท่านั้นเอง แต่แฟนผมเขาเป็นคนเลี้ยงครับผม เขาชอบคนที่เวลาเขาเลี้ยงหรือว่าเขาชอบอะไรสักอย่าง ก็คือว่าเขาจะทำได้ดีคือเราไม่ได้เน้นธุรกิจจนมากเกินไป ก็คือมันเราเน้นจากความรักถ้าเรารักเขาเราจะทำได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือประมาณนั้นมันล่อกัดหน้าแข้งหมดแล้วครับผม สนด้วย
บราวนี่
บราวนี่
บราวนี่ภูเก็ต
บราวนี่ก็ตัวนี้ขึ้นเครื่องอีกแล้วนะจ๊ะ
ไปพร้อมกันกับสาวชุมพร
ไปพร้อมกันกับสาวชุมพรก็เหมือนกันนะบล็อกเดียวกันนะครับผมใครจำได้มั่ง บล็อกเดียวกันเลย
ก็จำได้
นี่เลย
โอ้ย
ต้องให้
เดี๋ยวเก็บคลิป
คนเลี้ยงเขาดูครับนี่ยังไม่ได้กินข้าวนะครับผม ดูตัวชุดนี้โตเร็วจริงๆครับผมวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะ ผมลงวัคซีนไปวันแรกวันนี้ก็ได้กี่วันละ3 วัน 2-3 วันแล้วครับผม2 วัน เนี่ยแข็งแรงนะครับผมแข็งแรงมากเลยต้องบอกว่ามากถึงมากเลย แวบ เห็นไหมครับ สังเกตดูทุกคลิปผมได้เลย สุนัขจะเป็นโซนเดียวกันหมดเลยครับผมเห็นไหมครับ นี่เลยตัวใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าเราเร่งรีบส่งหรือว่าอะไรเพราะเขาโตเร็วมากแล้วมันถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าไม่ส่งปุ๊บอันดับแรกเลย เจ้าของที่ต้องเจอคือเปลี่ยนกล่องที่ใส่เขาใหม่นะมันก็เพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นไปอีก แล้วก็เปลี่ยนค่าขนส่งใหม่หมดเลยเพราะว่าค่าขนส่งเขาจะคิดอย่างนี้แต่อันนี้เขามาลอกนะแข้งหมดแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปตัวนี้ชื่ออะไร
โมเอ้ยคูก้าคูก้า
เอาแม่นๆ
คูก้าคูก้าสาวเชียงใหม่
คูก้าคูก้าคูก้าไอ้ตัวเมียนะจ๊ะ คูก้า
คูก้าสาวเชียงใหม
สาว่เชียงใหม่ บล็อกเดียวกันไหมครับ นี่เลยตัวเมียนะครับอ้าวลงเลย
โอ้ย
<laughs> หนักคนเลี้ยงยังบ่นว่าหนัก นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลยครับผมสุนัขบ้าน a&t ลาบราดอร์ครับผม โซนแบบนี้แล้วก็บล็อกแบบนี้ทั้งนั้นเลย แบบนี้เลย แบบนี้เลย นี่วันนี้เป็นการลงพื้นวันแรกหลังจากทำวัคซีนนะครับผม ก็คือว่าวัคซีนนี่ที่ผมทำนี่คือว่า วัคซีนรวม ก็คือเราทำวัคซีนรวมใช่ไหม วัคซีนรวมอ่ะ6 โรคเลยนะครับผม ก็เอาง่ายๆคือว่าน้องไปถึงบ้าน ใหม่แล้วเนี่ยสามารถ เอาคู่มือไปเช็คกับ คุณหมอได้เลยแล้วก็มีใบเพชรดีกรีกำกับไป ให้ใบเพชรดีกรีในที่นี้ก็หมายความว่ามันเป็นใบที่ออกจากสมาคมของเขาเลยนะครับผมไม่ใช่ผมเขียนเองนะผมต้องแจ้งผมต้องอะไรอย่างนี้ไงครับผม ก็เลยเป็นประมาณนี้ตัวนี้ชื่ออะไรโอ้โห
โมจิ
โมจิ
สาวพะเยา
สาวพะเยานี่เอง <laughs> โมจิ เล่นไปกี่ใบครับพี่ <laughs> หนักหนัก นึกว่าเล่นน้ำท่อม <laughs> ขำๆนะครับผมนี่เลย มาถ่ายให้ดู แมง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 มานี่เร็ว นี่เร็ว นี่ลงครั้งแรกจะ ซนเลยนะครับผม ก็คือว่าเขาสมบูรณ์เขาแข็งแรงนะครับผม แบบนี้พอไปถึงมือท่านแล้ว เข้าใจคำว่าความรักนะครับผม แต่เรื่องการกินเนี่ยผมอยากให้เลือกให้เขากินหน่อยเพราะว่าอย่าลืมว่าสุนัขกับคนมันไม่เหมือนกันนะครับผม นะก็คือ ถ้ามี เหตุการณ์อะไรหรืออารีอะไรเนี่ยสามารถ คุยกับทางเราได้ตลอดผมให้25 ชั่วโมงเลยครับผมบริการหลังจากแบบนี้เลย นี่เลย นี่เลยอันนี้2ตัวเลยเหรอ
อันนี้ซีมอน
ซีมอน
ซีมอนสาวร้อยเอ็ด
สาวร้อยเอ็ด
อันนี้
โอ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้ไอซีมอนตัวนี้ อันนี้บราวนี่สาวโคราช
สาวโคราช
อันนี้อำเภอเมือง
อำเภอเมืองโอ้ย
เขาเอาตัวผู้ไปละ
กัดขาแล้วอ่ะ
เขาเอาตัวเมียอีก
กัดขานี่เขามาล่อเขามาล่ออย่างนี้เลยผมเลย
เขาเอาตัวผู้
นึกว่าไส้กรอกอ่ะนะเนี่ย แมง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  นี่เลย นี่เลย ก็เลยมาถ่ายโดยรวมๆให้กับ พ่อแม่ของเขาได้ชมนะครับผมคือคลิปนี้แล้วคือจบ คอกล่าสุดของ a&t ลาบราดอร์นะครับผมคอกนี้ก็คือว่าเป็นคอกล่าสุดของผมก็อย่างที่ผมบอกวันที่
ผสมมาแล้วสองแม่
ไปแล้วเนี่ยผมมาลอกกัดขาผม นี่เลยครับผม
ใช่คอกใหม่ผสมไปแล้วสองแม่
แล้วคอกใหม่ก็เพิ่งผสมไป2แม่แล้วครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าเหมือนกันที่ได้จับจองเข้ามาแล้วเหมือนกันครับผมขอบคุณมากๆสำหรับความไว้วางใจนะครับผมนี่เลยไม่ต้องจัดทรงนะครับผม
ปล่อยระเบิดละ
นี่เลยนี่เลย นี่เลย นี่เลยครับผม นี่ บ้าน a&t ลาบราดอร์ก็จะเป็นสุนัขแบบนี้นะครับ ทุกตัวทุกสี ทุกพันธุ์จะเป็นพันธุ์นี้ แบบนี้สีนี้แบบนี้ทั้งหมดนะครับผมก็คือว่า คนเล่นคนเลี้ยงเขาจะดูแวบเดียวเขาจะรู้นะครับผมว่า แท้ไม่แท้ แค่นั้นไม่ต้องถามนะครับผมก็คือว่ามันดูง่ายครับผม มันดูง่ายครับผม คือประมาณมีรถผ่านมา ลำบากลำบากนี่เลย นี่เลยครับผม
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย ไม่ต้องตามไม่ต้องตามกูก้ามา
นี่เลย แวบ
กูก้ากูก้า
แมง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 
กูก้ามานี่มา
นี่เลยครับผม นี่เดี๋ยวนี้เขามารุมผมแล้วครับผมเห็นไหมเห็นไหม พอลงพื้นวันแรกก็ซนเลยแบบนี้ก็ถ่ายให้ดู มันก็เป็น เขาเรียกอะไรหลักฐานให้ดูก่อนส่งอะไรอะไรด้วยเพราะว่าเราทำด้วยใจแล้วเราก็ต้องโปร่งใสให้ลูกค้า คือว่าคุณเห็นสุนัขในรูปในภาพในคลิปส่วนมากระยะหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของหมาเรื่องราวของไก่เรื่องราวของอะไรผมวิดีโอคอลให้ดูเลยเพื่อความโปร่งใสขี้เกียจพิมพ์ครับผม ที่อื่นผมไม่รู้แต่ที่นี่คุณตรวจสอบผมได้คุณดูได้ดูเรื่องราวได้อย่างเงี้ยครับผม ก็คือมันเป็นเรื่องราวแบบนี้อันนี้วันนี้เป็นโซนเรื่องราวของ สุนัขนะครับผม นี่เลย คอกใหม่เพิ่งผสมไป2แม่นะครับผมก็มีลูกค้าจับจองเข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณ ลูกค้ามากๆเลยครับผมเนี่ยสุนัขที่ผมทำคลิป แบบเนี้ยก็คือว่าทุกคลิปเลยที่ผมเคยลง YouTube เนี่ย ส่วนมากคือ ทั้งร้อยทั้งร้อยเลยสุนัขได้บ้านหมดแล้วนะครับผม ได้บ้านหมดทุกตัวครับผม ที่ผมทำเนี่ยก็คือถ่ายให้พ่อแม่เขาดู นี่ครับผมก็มาแจ้งเวลาแจ้งอะไรให้เขาทราบเรื่องราวของการจัดส่ง
ใส่เดมันไปนอนกระจายมันไปนั่งกระจาย
นี่ไงครับผม เพราะว่าถ้าหลังจากนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆไม่ใช่อะไรนะครับผมถ้าสู้ค่าส่งไหวสู้ค่ากล่องไหวก็ได้ครับผม ใช่ไหมแต่ส่วนมากสุนัขแบบนี้ผมก็จะส่งแบบประมาณอย่างนี้ทุกชุดครับผม เพราะว่าเราต้องดูความแข็งแรงเขาด้วยครับผม
ไม่ถ้าใหญ่เกินไปมันมีทั้งค่าส่งเพิ่มขึ้นค่ากล่องเพิ่มขึ้นแล้วก็มันจะโวยวายละ
ใช่เนี่ย
มันจะเริ่มโวยวายแล้ว
เราส่งมาหัวจะผุแล้วครับผมถ้าใหญ่กว่านี้ไปมันจะมีค่าขนส่งเพิ่มขึ้น ค่ากล่องที่ใส่เขาเพิ่มขึ้น แล้วก็สุนัขมันเริ่มโตแล้วไง
มันเริ่มไม่อยู่ไม่อยากอยู่
มันไม่อยากอยู่กรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือต่างคนต้องเข้าใจกันนะแต่ผมทุกท่านที่ได้จับจองสุนัขบ้านลาบราดอร์รีทรีเวอร์มานี้ก็คือว่าเขาอยากได้นั่นแหละทุกวันน่ะ ส่งวันไหนก็ได้ก็คืออยากได้เร็วๆเลยบางคนเขาก็เตรียมที่สถานที่อะไรไปอย่างเงี้ย พอเปิดกรงเปิดกล่องอะไรขึ้นมานี่ก็เขาก็ happy ครับผมก็คือประมาณอย่างนี้เลย
แล้วก็มา
เนี่ยครับผมให้ดูทุกตัวเป็นอย่างนี้ทั้งหมดทุกตัวครับผม นี่เลยนะครับผมเสริมดู
นี่มันดื้อไม่รู้เลิกเอง
เห็นไหมครับ ลิ้นแดงๆ ไว้ใจได้กะ เห็นไหมครับ อย่างนี้เลย ซูมไม่ดูเลย ตัวนี้ไม่ไป ตัวนี้ไม่ไป มาอยู่กับผม นี่เลย นี่ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ ถ้ากินข้าวเนี่ยท้องเขาจะโหลดลงมากันนี่ ใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่เร็วมากเลย ตัวนี้ไม่ไป สวัสดีจ้า <laughs> อยู่กับผม คุณเรียกมันไป เนี่ยล่อรองเท้าผมแล้วครับ เห็นไหมครับ พอเริ่มเรียนรู้ พอลงวันแรกเลย เริ่มแล้ว ล่อแล้ว นันยาง นันยางนะครับผม เฮ้ย รถมา รถมา เดี๋ยว เดี๋ยว รถมา ลำบากนิดนึง <coughs> โอเคนะครับผม วันนี้คงเอาแค่นี้ก่อนครับผม เพราะว่ามันเป็นทางรถแล้วก็ทางอารีอะไรด้วยไงผม ว่ารถมามันก็ลำบาก โอเคนะครับผม ก็ตามที่เกริ่นไว้ ตามที่แจ้งไว้ คือเริ่มจัดส่งได้วันจันทร์นี้ครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งสำหรับสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์แห่งบ้าน a&t ลาบราดอร์นี่ รถเขาจะมาผ่านเราต้องจอดนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ลาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับผม ร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม